ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับนะครับมื้อนี้บ่าวแตงโมนะครับ มาทำงานนะครับนะนะครับเฮ็ดแนวกันไฟนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ มาทำแนวกันไฟนะครับ มื้อนี้นะครับ นะครับ นะครับทำแนว ทำแนวกันไฟนะครับท่านผู้ชมนะนะครับนะ นะครับ เขาฤดูแล้งแล้วนะครับนะนะครับ ซอยกันดูแลรักษาป่าในเด้อนะครับนะนะครับ นะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับนะ นะครับ จุดที่ทำแล้วแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะมันก็จะสะอาดแบบนี้นะครับนะ นะครับ สะอาดแบบนี้แหละนะครับนะเนี่ย นะครับเฮ็ดให้ไฟนะครับนะข้ามบ่ได้นะครับนะ นะครับเฮ็ดให้ไฟข้ามบ่ได้นะครับท่านผู้ชมนะนะครับ นะครับเฮ็ดแนวกันไฟนะครับมื้อนี้นะครับ เฮ็ดแนวกันไฟนะครับท่านผู้ชมนะนะครับ บ่าวแตงโมอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับนะ
ตามเฮาเฮ็ด
ครับผมนะครับ เดี๋ยวจะนะครับ เอ่อแนะนำนะครับนะนะครับ หน่วยอาสาสมัครนะครับนะนะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมนายกันสาเลประธานอสอสพิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ
ครับ
มื้อนี้มาเฮ็ด
ครับ
แนวกันไฟครับ
ครับผม เฮ็ดทุกปีบ่ยังไงเฮ็ดทุกปีเนาะ
ทุกปีครับ แมน
ร่วมกับอ่า
ร่วมกับหน่วยอุทยานแห่งชาติ
หน่วยอาสา สัตว์ป่าและพันธุ์
ภูจองครับภูจองนายอยครับ
โอ้ เอ่อ อุทยานก็มานะมันบ่มื้อนี้
แมนแมนแมนครับ
อุทยานเนาะ
มารวม เจ้าคนหกคนหกคน
หกนายเนาะอืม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 
หกนายครับหกนาย
อืม
คือหมวดผมนี่ ประมาณคือครบเนาะ
ครบครบ
ถ้าเก่าคนครับ
โอ้ครับครับครับ
รวมกับชาวบ้าน
รวมกับชาวบ้านดีครับ
รวมกับชาวบ้านเนาะ
แมน
อืม เป็นไงครับ เขาเอ่อสู่ฤดูแล้งแล้วเป็นไงไฟไอ้ไฟนี่มันแห้งบ่ไฟ
โอ้ย
ยัง
รุนแรงบ่
ยังบ่มีครับปีนี้
เนี่ย
ยังบ่มีเนาะปีนี้เนาะ
ตอนนี้ยังบ่ทันเกิดอยู่ อาทิเดือนหน้าเดือนยังอาจจะเกิดนะ
อ๋อ
ลาดตระเวนไปเรื่อย
แต่ว่าเฮาเฮ็ดไอ้แนวกันไฟกันไว้ก่อนบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ โอเคนะครับขอบคุณหลายๆนะครับนะขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับครับ
ครับผม
ยังเก็บไม่คน
อืม ครับ เอฟ ซี นะครับนะนะครับ ทำแนวกันไฟป่านะครับท่านผู้ชมนะนะ นะครับ เห็นบ่นะครับ พอเฮ็ดไปแล้วนะครับนะเนี่ยนะครับนะ นะครับ มันก็จะบ่มีใบไม้นะครับนะบ่มีใบไม้นะครับ ไฟมาก็จะโดดข้ามไปมาฟังทางนี้บ่ได้นะครับนะ นะครับ ป้องกันเอาไว้นะครับนะช่วงฤดูแล้งนะครับนะ นะครับ มาครับอาอาสานะครับอสอสนะครับนะ อาสาพิทักษ์อุทยาน นะครับนะนะครับซอยกันนะครับ คนละไม้ละมือนะครับนะ นะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังชาวบงชาวบ้านเด้อนะครับผู้ที่มาหา ของปงของปลานะครับนะนะครับจังใดก็ อย่าใส่ไฟเป็นอันขาดเด้อนะครับนะ นะครับเขาพงเขาปลานะครับนะซอยกันนะครับนะ จังใดก็อย่าใส่ฟงใส่ไฟนะครับนะ นะครับ เพราะว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันเสียหายเยอะมากนะครับนะจังใดก็ซอยกันดูแลรักษา นะครับนะ นะครับ คนละไม้ละมือนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ
นี่ก็ได้ก็ขึ้นมากำลังสีเที่ยง
นะครับทำแนวกันไฟนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ อ่าเนี่ยนะครับนะ นะครับ อาสานะครับอสอนะครับนะมาซอยกันนะครับทำกันแนวกันไฟนะครับท่านผู้ชมนะนะครับ
ตามลูกเคยไปเกี่ยวไปยังกันอ่ะ นี่นี่นี่
เอามาอีกแง่หนึ่งส่วนนั่น
บ่นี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 ่ก็ต้องผสมแน่เลยนี่
เอาหัวหน้า จัดเลยจัดเลย
ช่วงพักกินเขาวนะครับนะช่วงพักกินเขาวนะครับ
ใครบ่ได้บอกได้เจ้าออก
นะครับช่วงพักกิน
หัวหน้าไปถ่ายรูปก่อนดูผ่านนะครับนี่
ลงไหลเลย
ที่โค้งที่โค้ง
ครับ ทำแล้วนะครับนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนะ นะครับ แนวกันไฟนะครับนะ นะครับ นี่แหละนะ นะครับใบมุงใบไม้แถวนี้นะครับนะกวาดออกนะครับนะ นะครับมาให้ไฟโดดขามใดนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ นี่ก็คือแนวกันไฟนะครับนะ นะครับ อย่างหน่อยๆก็ยังได้ซอยนะ นะครับซอย ได้เยอะนะครับซอยได้เยอะนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ ครับสวัสดีครับนะครับ เอฟ ซี นะครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ มาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่นะครับนะผ้า ชุมชนนะครับ มาเฮ็ดแนวกันไฟนะครับนะนะครับ ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผม ผู้นำชุมชนนะครับ ของบ้านสังหอมหมู่ยี่สิบสองนะครับ ได้พา
ครับผม
ชุดนะครับอสอสนะครับรวมกับเจ้าหน้าที่นะครับอุทยานนะครับ
ครับ ครับ
มาเฮ็ดแนวกันไฟนะครับ
ครับ
ในช่วงฤดูแล้งนะครับเพื่อ
ครับ
ป้องกันนะครับ ป้องกันไฟป่า นะครับ และก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ไปถึงพี่น้องนะครับ ที่เขามาในพื้นที่นะครับ มาหาของป่านะครับ ว่าจะมาหาเห็ดหาปูหาปลานะครับก็จะได้จุดไฟเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่า จะทำลายนะครับ ธรรมชาตินะครับของป่าไม้นะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้เป็นหมอกควันนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมฮอดเดือนพฤษภาคม
ครับครับ
นะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์มาห้ามจุดห้ามเผานะครับ
ครับผมโอ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับนะ นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คือแนวกันไฟนะครับนะแนวกันไฟนะครับคุณผู้ชมนะ นะครับ แนวกันไฟ นะครับเขาดูแรงแล้วนะครับนะ นะครับ ครับก็รวมกันนะครับนะนะครับทำไฟป่านะครับป้องกัน แนวแนวแนวกันไฟนะครับนะเขาฤดูแล้งแล้วนะครับนะ นะครับ นะครับอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานเนาะนะครับรวมกับ นะครับเจ้าหน้าที่นะครับกรมอุทยานนะครับนะกรมป่าไม้นะครับนะ นะครับทำแนวกันไฟนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านผู้ชมนะนะครับ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ อืมนะครับนะ นะครับ ทำแนวกันไฟนะครับมื้อนี้นะครับ นะครับแนวกันไฟ นะครับ นะครับเขาดูดูแรงแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะนะครับ จังไดก็ซอยกันนะครับซอยกันนะครับ ดูแลนะครับ นะครับ อืม นะครับนะ นะครับ โอเค ครับก็จะประมาณนี้เด้อนะครับ เอฟ ซี ก็จะประมาณนี้นะครับ จังไดก็ฝากนะครับฝากช่องบ่าวแตงโม channel ในเด้อนะครับฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ นะครับให้บ่าวแตงโมนะครับ เฮ็ดคลิปดีๆดีๆนะครับให้ เอฟ ซี เบิ่งต่อไปนะครับนะ นะครับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ ผู้ติดตามช่องนะครับนะขอบคุณนะครับผู้ที่เบิ่ง คลิปตั้งแต่แรกจนจบนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวแตงโมต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม